บริษัทนี้นะคะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นผู้นำนวัตกรรมสุขภาพจากสารสกัดธรรมชาติ ห้า ชนิด ได้แก่มังคุด ถั่วเหลือง งาดำ ใบบัวบก และฝรั่ง บนพื้นฐานของงานวิจัยโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ Operation bim นำโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ที่มีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นผู้นำในนวัตกรรม เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของพลเมืองไทยและพลเมืองโลกผลงานที่ทำให้ได้รับรองจากสถาบันนวัตกรรมแห่งชาติ และได้รับการยกย่องให้เป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมดีเด่น คือสูตรนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดที่สามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ภูมิคุ้มกัน Killer T Cell ทำให้ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยมะเร็งและโรคต่างๆ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสูตรนวัตกรรมวัฒนชีวา ซึ่งมีผลวิจัยที่เผยแพร่ในระดับสากล ถึงประสิทธิผลในการกระตุ้นการเพิ่มเทโลเมียร์ หรือส่วนปลายของโครโมโซม ส่งผลทำให้เกิดการชะลอวัยค่ะ